สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายไหมสิพาพี่น้องมากินขนมสาคูไส้ถั่วค่ะพี่น้องจ๋า เม็ดสาคูนุ่มๆค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ พร้อมด้วย ไอ้ ข้าวเกรียบปากหม้อด้วยค่ะนี่ค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าจะเป็นพวกดอกอัญชันดอกอะไรต่างๆค่ะหรือว่าจะเป็นใบเตยอะไรพวกนี้จะหอมค่ะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็ใส่ถั่วข้างใน หวานๆนิดๆอร่อยค่ะพี่น้องจ๋าจัดไปค่ะเมนูนี้เป็นเมนูอาหารว่างค่ะพี่น้อง ขนมไทยๆเราค่ะแซ่บค่ะพี่น้องจ๋าจะทานเยอะค่ะเดี๋ยวทำให้อ้วนได้นะคะเพราะเป็นแป้งใช่ไหมคะ คนที่รักสุขภาพก็จัดเบาๆค่ะ อ่า ยายไหมกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องเยอะ เราเน้นอยากกินค่ะ นี่ค่ะ ก็ เอา พริก เสียบเข้าไปในในขนมนะคะแล้วกัดกินหืมแซ่บค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นต้น หอมผักหอม ผักชีอะไรพวกนี้ค่ะมากินกับแกล้มค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะห่อใส่แล้วก็ยัดเข้าปากอาปากกว้างๆค่ะพี่น้องโอ้ยฟินหลายพี่น้องค่ะแซ่บหลายเคี่ยวคำใหญ่ๆตุ้ยๆค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะ จัดไปเด้อค่ะเด้อผู้ใดนึกอิหยังบ่ออกก็ เมนูขนมไทยๆเราบางคนเขาก็ทำเองค่ะยายไหมทำไม่เป็นแล้วค่ะยายไหมก็ต้องไปซื้อที่พวกตลาดนัดมาค่ะ เขาขายตามตลาดนี้แม่ค้าใจดีค่ะลดให้ยายไหมต่างหากค่ะ <laughs> เขาบอกขาประจำลดให้เพิ่นว่าค่ะเมื่อวานยายไหมซื้อมาเพิ่นว่าเอ้ยลดให้เด้อค่ะเด้อจำหน้าได้ขาประจำเพิ่นว่าขอบคุณแม่ค้าใจดีเด้อค่ะเด้อเอาซื้อเขาขายขนมหลายอย่างค่ะ แล้วก็ของเขาอร่อยค่ะ สีสันสวยงามค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ อร่อยด้วยแล้วก็เน้นความสะอาดด้วยค่ะพี่น้องค่ะจัดไปค่ะเมนูขนมไทยๆเราค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าจะให้มาทำเนี่ยโอ้โหใช้เวลาค่ะของพวกนี้ขนมไทยเราใช้เวลาค่ะเราไปซื้อกินดีกว่าค่ะพี่น้องจ๋าถ้าใครมีเวลาก็จัดไปค่ะ ยายไหมเคยไปดูคลิปเพื่อนๆโอ้บางคนก็ทำเก่งมากค่ะทำหน้าทานเก่งมากๆใครที่ทำขนมนี่ยายไหมว่าเก่งมากๆนะคะพี่น้องค่ะ ยายไหมนี่ทำขนมไม่ค่อยเป็นค่ะเป็นเป็นบางอย่างค่ะอะไรที่ง่ายๆทำเป็นค่ะยากๆนี่ยากค่ะกลัวทำออกมาไม่อร่อยค่ะพี่น้องจ๋า ก็ลองหัดไปค่ะทำไม่เป็นก็ต้องหัดเอาค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะวันนี้ยายไหมไม่มีอะไรมาก เอาเมนูขนมมาให้พี่น้องอยากกินน้ำนะคะเด้อ อ่าสาคูไส้ถั่วค่ะแล้วก็ข้าว ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะแป้งนุ่มๆค่ะพี่น้องมาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ยายไหมก็ขอบคุณทุกๆแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมน้ำด้วยค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมก็บ่มีอหย่างหลายมื้อเนี่ยค่ะยายไหมก็เอาขนมข้าวต้มมาฝากพี่น้องป้องปายสิปู่สุขคนด้วยค่ะเด้อ ก็อยากให้พี่น้องได้อยากกินกับยายไหมเด้อค่ะเด้อไม่ว่าพี่น้องที่ต่างประเทศคือกันค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุข ขอให้มีเงินมีทองร่ำรวยทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ มื้อนี้ยายไหมขอตัวไปกินขนมก่อนนะค่ะเด้อ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ